ครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อนี่วันนี้ภารกิจของเราวันนี้ ว่ามันของเราดอกของพี่โซดา หลังจากที่ไปเดินปลั๊กที่ในครัวหลักของเราเสร็จเรียบร้อย ภารกิจต่อไปของพี่โซดาก็คือ ติด ทำระบบไฟตามซุ้มต่างๆอันนี้คือซุ้มหลังแรกติดเป็นหลังแรกก่อนคือซุ้ม พี่ๆปลาทองของเรานั่นเองนี่เห็นไหม พี่โซดาก็กำลังจะเดินไฟนี่อุปกรณ์ก็มา เครื่องไม้เครื่องมือเพียบนี่ ตอนนี้ก็เดินไฟ เดินไฟเดี๋ยวคืนนี้พี่เพชรจะลองไฟดูเด้อจะลองเปิดไฟดูว่าหลังจากที่พี่โซดาใส่ ปลั๊กใส่หลอดใส่อะไรทำระบบไฟในซุ้มต่างๆว่าจะลอง ดูไฟว่าสีแสงสว่างสีได้ปันใดประมาณนี้แหละ เดี๋ยวค่ำคืนนี้เจอกันว่า ตอนที่เราเปิดไฟขึ้นบรรยากาศเพิ่นจะเป็นยังไง แต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเยอะ อากาศก็พุ่นนะ เห็นปะ ขมุกขมัวอากาศเหมือนฝนจะตก แต่ว่าตกไปแล้วละรอบนึงว่างั้นนะ ตอนนี้ก็ในซุ้มต่างๆ เดี๋ยวให้พี่โซดาเดินไฟเดินอะไรเสร็จก่อนนะพี่เพชรจะลองเปิดไฟดู แล้วก็เราก็จะทยอย ทำความสะอาดของแต่ละซุ้ม ทำแล้วค่อยจัดค่อยแต่งไปเรื่อยเด้อนี่ ตอนนี้ก็ด้านในก็ กำลัง จัด ระบบ ครัวของเราอยู่ นี่ไปเดี๋ยวพี่เพชรพาไปดู นี่ตอนนี้ก็ชั้น วางอุปกรณ์ของเราก็ออกมาแล้วสอง ตอนนี้ก็กำลังทยอยเคลียร์ ปรับนี่ ตรงนั้นอีกหนึ่งนะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเอาออกมาทำความสะอาดก่อน แล้วก็ค่อยจัด หาตำแหน่งให้เพื่อนอยู่ที่ ตำแหน่งที่เราสามารถหยิบใช้งานหยิบใช้งานได้สะดวกสุด นี่เห็นไหมตอนนี้พี่เพชรก็ อยู่ภายในครัวหลักของเราเด้อถ้าเรามองตรงนี้ก็จะเห็น บรรยากาศโดยทั่วไป นี่ตรงนี้ก็ เป็นตู้กระจกที่พี่เพชรสั่งทำ พิเศษ นี่ตอนนี้ก็เลื่อนบานเลื่อนปิด นี่มีบานเลื่อนสองบาน นี่ เวลานั้นก็ปิดไว้กันมาลงแมลงเข้านี่เห็นไหม ตรงนี้ก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น สำหรับส่งอาหารเด้อเป็นช่องส่งอาหารเวลาเราปรุงอาหารสำเร็จแล้วก็ จะเรียกพนักงานให้ มารับตรงนี้ตรงนี้คือจุดที่ส่งของออก นี่มองไปถ้าเพิ่นเฮ็ดหน้าก็สิเขียวบรรยากาศ ตอนนี้ก็บรรยากาศเกี่ยวข้าวแล้วก็สิประมาณนี้แหละเหลืองๆนี่เห็นไหม ตอนนี้ก็ พยายามจัดให้มันลงตัวที่สุดเด้อ นี่ตอนนี้เมื่อวานพี่สุดาก็ติดพัดลม ไว้ในครัวให้ครัวหลักของเราหนึ่งตัว เพราะว่าอากาศจะได้ถ่ายเทได้สะดวก นี่เห็นไหม วันนี้ก็ เดี๋ยวเรามาตามดูคลิปกัน ว่าครัวของเราจะประมาณไหน นี่ส่วนด้านนี้ก็นู่นน่ะ หลังจากที่ฝนตกมาแล้วก็ ดีหน่อยบ่ต้องรดน้ำต้นไม้เพราะว่า น้ำฝนเพิ่นลดให้แล้วตกแรงเลยเห็นไหมพุ่นนะ ต้นไม้เราก็พุ่นนะผลิดอกออกใบแล้ว ถ้าใบขึ้นเต็มๆน่าจะร่มรื่นกว่านี้บรรยากาศก็จะ ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าใบไม้แล้วก็ ทำให้อากาศ ในแต่ละซุ้มไม่ร้อนแล้วก็เย็น นั่นแหละเข้ามาเนี่ยก็ประมาณนี้แหละเห็นบ้างคุณนะ ตอนนี้ก็กำลัง เล็งอยู่ว่าจะเอา สวิตช์ไฟใส่มุมไหนดี เราก็จะมีสวิตช์ปิดสวิตช์เปิดเด้อ นี่พี่สดากำลังเล็งมุมปรับตำแหน่ง ให้มันเหมาะสม แล้วก็ นี่เห็นไหมเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆก็สายฟงสายไฟก็เตรียมพร้อม อันนี้คือซุ้มหลังแรกซุ้มพี่ๆปลาทองของเรานั่นเองเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้พี่ๆปลาทองมาดูไฟในซุ้มของพี่ๆปลาทองเด้อว่าจะสวยงามขนาดไหน นี่ตอนนี้เราก็มองไปโอ้นะ ตามแนวซุ้มต่างๆยังเหลือเหลือเปลอีกสามอันสามสามหลังที่ยังไม่ได้ขึ้นเด้อ เพราะว่าฝนมันตกทาสีไม่ได้ เดี๋ยวทาถ้าพรุ่งนี้ก็น่าจะ เอ๊ะพรุ่งนี้ตกหรือเปล่าถ้าวันไหนแดดดีๆค่อยทาทาแล้วก็ขึ้นเปลเลย แล้วก็จะสวยงามมากขอบอก โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรแล้วก็เด็กๆเราเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วบ๊ายบาย